การบินไทยเขาเลิศนะอุ้ย ไม่ได้จ่ายตังค์ไม่พูดหรอก <laughs> ไม่ได้จ้างเด้อบอกเด้อ กินกาแฟกับพี่น้อง แค่ง่วง แค่หยัง ขมปรือเนาะ ผมกลับขอนแก่นเลยครับวันนี้ผมเข้าฟินครับ วันนี้มีคุยวันนี้มีนัดทนายมีคุยคดี แพ่งคดีอาญากับทนายวันนี้ 5 โมงเย็น ทุ่มหนึ่งมีเข้าประชุม ที่พินครับ แล้วก็ โอ้ มื่อนี้งานหลายพี่น้อง งานเยอะมาก ฝันเอาไว้ที่ปลายฟ้าพรุ่งนี้งานที่บึงกาฬจะร้องเพลงปลายฟ้า จริงๆแล้วงานที่ บาเลนอ่ะเสียงผมหาย พี่น้องคอยเลือกจะบักคัก ป้าดไปร้องเพลงมาทัวร์ฝ่าเมี่ยงไทยเสียงบ่หาย ไปร้องอยู่บาเลนเสียงหายถ้าใคร แบบ อยู่หน้างานจะรู้ว่าเสียงผมหาย ผมร้องท่อนปลายฟ้าไม่ออก มาส่งเธอไว้สำนีแบบตะเบงเสียงแบบทรมานมาก ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น เสียงหายไปเลยวันที่ผมแสดงอยู่บาเลนเสียงผมหายไปเลย ตกใจมากตายแล้วกูมี เฮ้ย สองช็อต ตายบ่ข่อย ไปเอาส้มมาใส่ก่อนไปเอาส้มมาใส่ก่อน แป๊บหนึ่งนะ FC ขอจะผสมน้ำบักนาว คือแดดว่ะ ไปบาร์เล่นเลยไปบาร์เล่นดำมาก บอสโปสเตอร์วันที่8 <laughs> ทำไมรูปยูรี ใหญ่กว่ารูปซีใหญ่กว่ารูปซีแกมแฟนคลับหลายคนงง อ๋อเป็นมติของบริษัทนะครับ <laughs> เป็นมติของบริษัท ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่ได้เป็นคนประชุมด้วย เขาก็มองตามความเหมาะสมแหละมั้ง อากาศมันร้อนไปเสียงเลยหาย โอ้ ขายดีดี อันเรื่องโปสเตอร์เสือจะวุ่นวายคักเท่าไหร่ รูปใหญ่รูปน้อยนั่นลองมันถือขี้ซะก่อนผู้ใดก็สร้าง จ้าเสียเจ้าของอย่าว่าสิว่าเจ้าของรูปใหญ่รูปน้อยเด้อผู้ใดก็อย่าว่าเด้อ รูปใหญ่รูปเล็กไม่สำคัญสำคัญที่คุณร้องเพลงถูกคีย์หรือยัง แค่นั้น ป้าเขียวแค่ไหวคือวิ่งหัวเกาคือวิ่งหัว เขียวแค่ไหวคือวิ่งหัวตึมตึม กินแค่ไหวแล้วบินหัวไหม หัวกับบริษัทพี่น้องเอ้ยไปเข้าไปเนี่ยอะไร เพื่อกินกาแฟแล้วเป็นบินคือบินหัวตึบตึบขึ้นมันกินหลายโคตรตี เมื่อเช้านี้ก็แก้วหนึ่งไปแล้วนะ พระอุสพระอมส์ เสียงหายเพราะไม่ได้บอกอยู่ดี มี FC หลายๆคนก็ อาจจะเครียดอยู่นะ ว่าแบบ ทำไมแบบเหมือน FC รุ่นแรกๆเพิ่นกับมาอัน ได้ยินข่าวมาอยู่เพิ่นเครียดบ้าน เพิ่นเครียดว่าเพื่อนเล่นนั่น เอ่ยชื่อถึง FC นั่น FC นี่สินะ พี่น้อง ข่อยเป็นผู้บริหาร ข่อยเป็นเจ้าของค่าย ข่อยก็ต้องขอบคุณแฟนคลับ ที่เพิ่นมา support ลูกๆโตเกียวมิวสิกทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วอย่าไปคิดเถอะว่าสีข่อยสีลืมพนันผู้นี้ คันฮักข่อยอีหลีต้องเห็นใจข่อยเด้อว่าข่อยทำงาน ข่อยเฮ็ดงาน หลังๆมาน้องบิ๊กขอบคุณแต่แม่นะแม่นี่เนาะอย่างสีนา FC บ้านฮักพยาบอฟิน FC ฮักนาพยาบอฟิน FC support บอสบิ๊กอะไรเสีย ถ้ารักบอสบิ๊กจริงๆต้องเข้าใจว่า ผมก็บริหารคนเยอะ ไม่ใช่ว่าจะมาแบบว่า น้อยใจว่าบอสบิ๊กไม่ขอบคุณอันนั้นอันนี้ เข้าหูมาอยู่ อันนี้เข้าหูมาอยู่เดี๋ยวก็ไม่ซาหรอกว่า เพื่อนก็เครียดไปแต่เพื่อนก็เศร้าเอง แต่อยากจะฝากบอกว่า ถ้ารักกันจริงอ่ะ ต้อง รู้จังหวะว่า ช่วงนี้น้องบิ๊กกำลังยุ่งนะ ให้แกขอบคุณ คือตอนเนี้ย ผมทำวงใหญ่ แล้วแบบใครที่มา support ลูกๆพูด support มานี่ผมก็จะขอบคุณ อุ้ยกินแล้วคือเป็นตึกตามหัวใจไว้มัน แห้งกว่านี่มันตึกหัวใจวันนึงพี่น้องเมื่อกี้นี่ ตึก พอแล้วพอแล้ว ตึกวันนึง ตำตึกตำตึก อันนี้บอสพูดถูกกับเป็น FC ที่บอก คือเราอย่าคาดหวังอะไรเยอะมาก เพราะว่าบางทีเราดูให้มันสนุกสนาน ขันเขาเมืองเราเขาทุกข์มันสิลำบาก โอ้ยกินแล้วอย่างสี่กินกาแฟอย่างสี่ มันหลายปวดตีมันสวัสดแก้วนึง คือเป็นจืดๆในหัวใจ นั่นแหละ ผมก็เลย เข้าร่มมันแดด ไม่ก็หนาวอยู่นะ มันแดดแต่มันหนาว มาเนียน เพื่อนก็สีเครียดอันนี้แหละพี่น้องข่อยก็เลยอยากจะบอกผ่านไลฟ์สดนี้ว่า ผมนั่น ไม่ต้องการอะไรนอกจาก ให้คนรอบข้างผมมีแฟนคลับแฟนเพลง เหมือน FC ศิลปินต่างๆที่เข้ามาขอบคุณผมก็ขอบคุณบุญนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่า มันถึงจังหวะผมขอบคุณมันพวกนี้แล้วแบบว่า แบบ น้อยใจหรือโกรธอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าผมไม่แบบ อันนี้นะนี่นะแต่ผมจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยคอมเมนต์คน ผมมากดไลค์คนยังไงผมไม่กดไลค์คนง่ายๆ ไม่คอมเมนต์อันนี้คือสไตล์ผมนะ สไตล์ผมจริงๆแล้วไม่ต้องน้อยใจว่าผมไม่กดไลค์ใคร คือผมบอกกดไลค์ใครอยู่แล้ว เป็นอย่างคือบอกกดว่าติ เพราะมันเคยเกิดเหตุการณ์มา กดไลค์คนนี้ไม่กดไลค์คนนั้น กดไลค์คนนั้นไม่กดไลค์คนนี้ผมเลยไม่กดสักคนแต่ผมดูนะผมคอมเมนต์นะแต่ว่าหลังๆมาก็เริ่มกดบ้างแต่ว่าสมัยก่อนไม่ค่อยกด เพราะมันจะมีประมาณว่า มีประมาณว่า แบบ ทำไมกดไลค์คนนั้นไม่กดไลค์พี่อย่างสีหน้าเขาก็เลยบอกกดไลค์ไผ่เลยเขาก็เลยเอาแบบโอเคเอากลางๆกลางๆในฐานะที่เป็นผู้บริหารก็ลำบากใจอยู่ เหมือน FC ศิลปินบางคนก็ บอสบิ๊ก เห็นว่าคนนี้คนนี้เขา support เงินเยอะก็แบบเปลี่ยนไปอย่างนั้นอย่างนี้ ไม่นะเหมือนเดิม ผมเหมือนเดิมทุกประการเลยเหมือนเดิมทุกประการเลยคืออะไร แต่บางทีเขาให้มาก็ต้องขอบคุณจะไปด่าเขาตีมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ มันบางที อันนี้เห็นเนาะ บ้านนี้ support โตเกียวมิวสิกมาสมมติ100,000สินะ กับเพิ่น support เขาก็ยกมือไหว้ใส่หัวไป เขาก็ยกมือไหว้ใส่หัวไปมันบอก เขาก็ขอบคุณ แต่สิมาคิดว่า โอ้ยออกเพลงไงพวกนี้ตลอดดูย้อนว่าอันเพิ่นโอนเงินมาอะไรเนาะ เพิ่นโอนมากก็เป็นเอาไปจ่ายค่าเพลงอะไรจ้าบ่ได้ไปใส่ดอกจ้าเป็นเงินผีตาหลอก เงินผีตาบูใส่บ่ได้มันจะบาป เงินผีตาโบมันเงินผีตาโบเนี่ยคือ มันไม่สามารถ เอาไปใช้ได้คือเงินสมมติว่าเข้ามาให้บอสบิ๊ก500,000เนี่ยบอสบิ๊กต้องเก็บไปทำเพลงให้คนนี้ แต่ไม่ใช่ว่าจะไปโพสต์ว่า โอ๊ย เงินก็ทำให้บอสบิ๊กเปลี่ยนไปอย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ยกะล่าสิมากูงคนสนีมันก็บ่เจริญหรอกข่อยพี่น้องแม่นบ่สนะ สิมาหากินบ่ซำนี้ อีหลี หมายถึงว่าอันนี้พูดถึงว่า ยกตัวอย่างนะผมมีบ้านฮักอยู่แล้วบ้านฮักพยบฟินบ้านฮัก support บอสบิ๊กบ้านฮักบอสบิ๊กบ้านฮักอะไรคือทุกคนเนี่ย ไม่เคยเป็นปัญหาหรอกอันนี้ผมฝากพูดถึงรวมๆ ฝากพูดถึงรวมๆว่า ให้เข้าใจผมคนที่เข้าใจอยู่แล้วก็เข้าใจเนาะแต่คนที่ไม่เข้าใจผมก็ อย่าพยายามแบบ สร้างความลำบากใจให้กันเลยเพราะว่า ผมทำงานก็เหนื่อยมากแล้วแล้วก็ผมก็ คิดว่าผมก็ รัก FC ทุกคนอยู่ แต่ผมไม่อยากให้แบบว่า มากำหนดชีวิตผมมากเกินหมายความว่า แต่ผมกำหนดชีวิตพวกกับเมื่อยเพราะแห้งแล้ว ศิลปินผมมันเยอะมาก อยากให้ใช้คำว่า พร้อม support และพร้อมเข้าใจมากกว่า แต่วันใดที่แบบกำหนดชีวิตหรือกำหนดลมหายใจอ่ะ มันจะลำบากทั้ง FC มันจะลำบากทั้งเพื่อนบ้านฟินแลนด์ แต่ผมขอปล่อย chill ปล่อย joy คือ ผมอยากสร้างความสุข FC ไหม ผมอยากให้ FC รับแต่ความสุขออกจากผม ไม่ใช่ว่า FC มามองหาแต่ความทุกข์ บ่ต้องมามองความทุกข์กับผมเลยเอาแต่ความสุขผมจะปล่อยตลกให้ดูอย่างเดียว ผมจะสร้างแต่ความสุขให้ดูอย่างเดียว ไม่อยากให้ FC เครียดไม่ใช่หรอกเพิ่นก็เครียดแต่น้ำข่อยไหม อยากให้มุเจ้าม่วนมุเจ้าสนุกไปจังสิแม่ บางคนอ่ะคิดซีเรียสมากจนแบบเข้าโรงพยาบาลก็มี <laughs> คืดนำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลาย คืดนำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หลาย โจนบาน เข้าโรงพยาบาล